เวลาท่องนะ แล้วเสียงเบากว่าเวลาคุยนะ โดนแน่
ลอยเราไม่ยอมคนให้ใจเลื่อนลอย นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่วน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 สี่วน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  สี่ ห้า คนถูกจับลุกขึ้นยืน คนถูกจับลุกขึ้นยืน คนถูกจับลุกขึ้นยืนลุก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  อ่ะตบมือหนึ่งครั้ง มือซ้ายจับเรา ขวาเท้าเอว แยกขาออกย่อตัวลงสาธุสาธุรอบนี้ใครไม่เต้น
ไม่ครับ
เวลาเดินทางไกลขอให้ปวดขี้ตลอดทาง พร้อม3 4เอ้าแทนแต่แทนแทนแทนแต่แทนแทนแทนแต่แทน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 นั่งเดือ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  นั่งลง
สุดกว่าเด็กก็ครูนี่แหละค่ะ <laughs> นี่ครูอ้อมนะคะ ครูอ้อมสุดหล่อ แน่นอน ระวังค่ะระวัง
ไหวเปล่า
มีน้ำวันนี้2 กิโลยังอะครูเหมือนเดินมา ท้องฟ้าไม่มีก้อนเมฆ
เรา
ร้องไห้
เหรอ ข้างหลังเขาก็เดินกับเราปะวะ
แก้มาหนังยางเปล่า
ครูถ่ายวิดีโอ
รอในโลกก่อนนะลูกนะรอเพื่อนจะมาครบก่อนลูก
รอดค่ะรอดค่ะเราจะเดินผ่านเลยไม่ได้นะคะคุณสิริขวัญค่ะ เร็วๆเด็กๆยิ้มสิ เร็ว เย้
จะอยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
ต่างคนต่างมาแล้วต่างมองว่าไม่มีใครก็ต่างคนต่างตั้งใจ ฉันรอ ฉัน
เออใช่
แต่ต่างคนต่างมาแล้ว
ทิศเหนือ สู่ทิศใต้ ทิศตะวันออก สู่ทิศตะวันตก ด้วยอำนาจแห่งพระบารมีของพระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ซึ่งเป็นพระบิดาแห่งลูกเสือไทย ขอได้โปรดอำนวยอวยพร ให้การจัดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟในค่ำคืนนี้ ประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง ประดุจดั่งกองไฟที่ลุกโชติช่วงชัชวาล หากมีอุปสรรคอันใด ที่จะเกิดขึ้น ในการจัดกิจกรรมรอบกองไฟในครั้งนี้ ขอให้มาลายสูญสิ้นไป ณ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟ ณ บัดนี้
โอ้ ดังๆครับโอ้ โอ้ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกลุกแก่จ้า
รู้ว่าเธอร้ายแต่ว่าฉันก็ไม่ได้รักต่างคนก็แค่มาพักปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บก็คงไป เธอน่ารักกว่าเสือแต่ว่าฉันก็เชื่อไว้ต่างคนต่างคิดถึง
ไม่ละครความร้อนของไฟไฟจะลุกจะร้อนเพียงใดสุขไทยร่วมวงเฮฮาสุขไทยร่วมวงเฮฮาโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุขหมดเรื่องทุกข์รับความสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายมัธยานุสวัสดิ์
จากโรงเรียน
วัดทางหลวงโพธิ์ทอง
โอเค
ทางหลวงโพธิ์ทอง
หนึ่งโหเพราะๆด้านในเตรียมรับฮิวเพื่อนดังๆพร้อม1 2 3ไม่ต้องฮิวสิโหเฉยๆคนเดียวเขาฮิวเองโอ้โหเราก็รอฮิวตั้งนาน
เอาใหม่
จะพวงมาลัยตบมือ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 จะพวงมาลัยจะลอยไปแล้วของใครกันแน่ จะรักใครชอบใครให้ดีแท้เอาให้แน่สักลายอย่ามาลอยตามลมแม่พระดมดอมสิกินหอมละนาย อย่ามาลอยตามลมแม่พระดม
ซื้อไปทองสี
ลูกโซ่แสงตามความจริงนี่มันเปรียบจากสาวบางโพ
สาวบางโพ สาวบางโพ
ว่าจะบอกจะเอ๋ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่โก้จริงๆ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  เจ้าจังไหนกับบอลหลูเจ้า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  จังไหนกับบอลหลู
พอเราจะเริ่มแย่แล้ว
เอวเริ่มเคล็ดแล้วพี่กับเพื่อนครับ มานี่ยังไม่โหเลย มาโหด้วย เด้าจังไหนกับบอลหลูเด้าเด้าเด้า
ชอบมาชอบเจ้า
นนท์อย่าหอบลูกอย่าหอบอย่าหอบ โหก่อนถ้าไม่โหเนี่ยวันนี้ล่องไฟเราเล่นไม่ได้เลยนะ
โหสุดท้ายนะครับรับหิ้ว
โหยาวๆฮะ โหเหมือนเพื่อนสองคนเมื่อกี้นี่ไง เออพร้อมยังพร้อมยัง หนึ่งยามนั้นจะอายทำไมคงที่จะต้องทิ้งไปอย่าเป็นหงเอินหาวอย่าเป็นดาวเลิศลอยวิไลอย่าเป็นหงเอินหาวอย่าเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยู่บ้านไม่ชอบใจที่มาอยู่ค่ายพงลดาเอ้ยเอ้ยโอลาลา โอ้ละนายหน่อยเอ้ยเจ้าเจ้า แห่กันไปรำกันไปเธอเอ้ยกันให้สนุกแห่กันไปรำกันไปเธอเอ้ยกันให้สนุกเราดู จะเชื่อว่าแม่คนเหลืออายุมากแล้ว และ30ยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าที แม่มาพร้าวเนื้อตันและน้องไอ้มามันเอามาตอน30 จมแม่แก้มสองหยิบ30และดูสิยังสวย แม่แก้มสองหยิบ30และดูสิยังสวย หมดรอบอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดิน
พิเศษหลังวิ่งในความของยาเธอเขาเซ็นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรในระดับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวกเราจะไม่ทนไม่หวังวนและยอมเป็นทาส
เสียใจก็จริงจังและฟัง เราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเจอสาวเว้ย
โอ้โหสภาพไม่น่าจีบสาวเลย
โอ้พี่ครับสวยจังเลยครับ จากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย อะไรนะครับ อ๋อมีแฟนหรือยังครับ
เฮ้ยนี่มันคิดการใหญ่เว้ย นักเลงคนนี้ เขาก็เดินไปทั่วลานอารีนาของเรา สวัสดีแม่สาวน้อย
สวยจังเลยครับ ขอเฟซได้ไหมครับ ขอเฟซได้ไหมครับ
ไม่มีใครให้กันหรอก
แล้วพี่ครับคนสวยครับ
แต่ผู้ชายครับนะผู้ชายครับ
จากโรงเรียนอะไรครับ สองครับ อ๋อครับ
ตัวตึงนนทบุรี คนนำก้าวยาว
เที่ยวบ้านพี่ไหมจ๊ะน้องสาว
อุ๊ยมาชวนแบบเนี้ยชอบปะเนี่ย
ระวังกองไฟลูกระวังกองไฟ
เดินหน้าอีก อย่าให้เพื่อนบังเรา
ชอบฉันก็พูดมาเสียเวลาที่ว่ามา เพราะว่าฉันรีบจะรักไม่รักจะรักไม่รักแค่พูดให้ฉันไม่กล้า บอกสัญญา ชอบก็พูดเลยเพราะฉันรออยู่แค่ คำว่า I love you อยากบอกเธอเหมือนกันฉันเองก็ love you too ชอบฉันก็พูดมาเสียเวลาที่ว่า มา เพราะว่าฉันรีบจะรักไม่รักจะรักไม่รักแค่พูดให้ฉันไม่กล้า บอกสัญญา ชอบก็พูดเลยเพราะฉันรออยู่แค่ คำว่า I love you อยากบอกเธอเหมือนกันฉันเองก็ love you too
ติดใจ ลองเสพดูไหมครับ
กระจายกว้างๆถอยหลังลงไปอีกถอยหลังลงไปอีก ถือไว้ทีมกำไว้ถือไว้ไม่เป็นไรเอ้ากำไว้กำ
อยากแค่ไหนตัวพี่จะติ้งแต่
เธอสวยเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดใจ เพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ
พี่คะ พี่ไม่ควรเข้าไปยุ่งกับยาเสพติดนะคะ ถ้ามีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็นคนดี
ตะโยตะโย นะโมนะโม
ปรบมือ เชิญแสดงเข้าที่ครับ
นั้นยังจำตรึง จากไปแล้วทำนั้น ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงที่ใจ ก้าวไปสรรสร้างความ โอ้ยิ่งเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา
ทุกคน กิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟที่ได้จบลงไปแล้วนั้น เป็นกิจกรรมที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนได้รู้รัก รู้สามัคคี กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออก และณบัดนี้ ได้ถึงเวลาอันเป็นสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอปิดการชุมนุมรอบกองไฟ ณ บัดนี้
กอง ตรง สมได้ด้วยสามัคคี กิจใดถ้าประสงค์มี รวมใจภักดีแด่พระจอมสยาม พร้อมพึ่งดังมือเดียวยามอยากเย็นเร้นง่ายบ่นายบ่วาง อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรีทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนักก็จะเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวาง ชาลองพระเดชบ่จากกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรีทุกสิ่งประสงค์
เสร็จแล้ว รับแล้วเดินมาด้านหน้าหอประชุมเลย รับข้าวต้มเสร็จแล้วเดินมาด้านหน้าหอประชุม
ไม่ต้องรีบคุยค่ะ
ฮะ ช่องละหนึ่งคน ข้าวต้ม ข้าวต้มต้องกินทุกคนกินทุกคนรับเสร็จแล้วเดินมาด้านหน้า เสร็จแล้วมานั่งล้อมวงเดินมาด้านหน้า เดินมาเลยเดินมาเลย เดินมาด้านหน้าก่อนเดินมาด้านหน้าก่อน ผู้หญิงไปแถบซ้ายมือหอประชุมไปหาพี่แนน ผู้หญิงเดินไปหาพี่แนนก่อน เนตรนารีเดินไปหาพี่แนนเดินไปหาพี่แนน เนตรนารีเดินไปทางพี่แนนลูกเสือเดินมาทางพี่ฟ้องกับพี่เล็ก หอประชุม ซ้ายมือเราเนตรนารีเดินไปหาพี่แนนทางซ้ายมือเรา ลูกเสือเดินมาทางพี่ฟ้องเดินมาทางพี่ฟ้อง เร็วเร็วเร็วเดินมาเดินมา เดินมาในก่อน เนตรนารีวัดแจ้งลูกเสือวัดแจ้งเดินมาด้านหน้าก่อน นะครับลูกเสือเดินไปหาพี่เนตตี้กับพี่ฟองลี่ นะฮะคนที่เดินขึ้นมาใหม่นะครับฟังพี่แพรรี่ด้วย นะฮะ เนตรนารีเนตรนารีข้างหลังเดินเข้ามาข้างในก่อนเดี๋ยวเพื่อนเดินเหยียบ เนตรนารีที่นั่งอยู่ท้ายหอประชุมลุกขึ้นยืน
เธอครูฝึกยังโหเลย
I love you.